อ่าหลังจากที่เขาได้ประกาศไปแล้วนะครับผมว่านกกรงหัวจุก จะเอาออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองแน่นอนแล้วนะครับผม อ่าผมก็เลยมาบอกนะวันนี้นะมาเจาะประเด็นประเด็นนิดนึงนะครับผม หลังจากนกกรงหัวจุกจะปลดล็อกออกจากอ่าบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองใช่ไหมครับผม มันมีอาชีพนะครับผมที่น่าสนใจแล้วก็จะสร้างเม็ดเงินให้กับเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีนะครับผม อ่ะลองมาฟังกันดูนะครับผมว่ามีอาชีพอะไรกันบ้างที่สามารถ สร้างเงินสร้างรายได้ให้เพื่อนๆเป็นอาชีพหล่อเลี้ยงครอบครัวได้อย่าง สบายเลยนะครับผม อ่ะมาฟังกันก่อนนะครับผมเนื่องจาก นกกรงหัวจุกที่คนเลี้ยงนะครับผมนับแสนนับล้านตัวนะครับผมเป็นล้านล้านตัวนะเป็นล้านตัวนะบอกเลยนะนกกรงหัวจุกนี่นะครับผม อาชีพแรกเลยที่น่าสนใจนะครับผมคือ ปลูกกล้วยนี่เลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นกล้วย น้ำว้ากล้วยหินที่นกชอบนะนกกรงหัวจุกจะกินแล้วดีมากนะจะเป็นกล้วยน้ำว้ากับกล้วยหินนะครับผม อ่าสองกล้วยนี้นกกรงหัวจุกกินแล้วสดชื่นทุกคนก็ให้กินกันอยู่แล้วตลอดนะครับผม อาชีพกล้วยจะขึ้นมาแน่นอนนะครับผม ปลูกกล้วยน้ำว้ากับปลูกกล้วยหินนี่เลยครับผมของดีของ นกกรงหัวจุกนะครับผมและสามารถ สร้างเม็ดเงินตรงนี้นะเออหล่อเลี้ยงครอบครัวเพื่อนๆได้เลยนะครับผม อ่ายิ่งใครมีที่เยอะๆ <coughs> ปลูกกล้วยไว้ขายคนเลี้ยงนกกรงหัวจุกนี่ก็เอาไม่ทันเลยนะ เออแล้วกล้วยน้ำว้านะยังมีคนที่ขายกล้วยทอดเออ ของดีประเทศไทยนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับผมอีกหนึ่งทางเลือกให้เพื่อนๆสมมติมาได้ยินคลิปนี้นะครับผมเออว่า นกกรงหัวจุกปลดล็อกแล้วเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาเลี้ยงอีกเยอะแยะ เยอะแยะนับไม่ถ้วนนะครับผมอ่าอาชีพปลูกกล้วยน้ำว้านี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ผมได้หยิบจับมาวันนี้นะครับผมแล้วก็เป็นอาชีพแรกที่ผมบอกนะตอนนี้นะ แล้วก็มากันที่อาชีพต่อมานะครับผม อาชีพต่อมานี่เงินมหาศาลเลยนะครับผมแต่ว่ามันต้องใช้ฝีมือใช้ระยะเวลานะครับผม ก็คือช่างกรงนั่นเองนะครับผมถ้าเพื่อนๆเป็นช่างกรงที่มีฝีมือมีระดับนะครับผม กรงใบหนึ่งนะครับผมมูลค่ามัน มากนะ เออผมบอกเลยนะกรงนกกรงหัวจุกกรงฝีมือฝีมือสวยๆนะครับผมคนซื้อเขาไม่เกี่ยงราคานะครับผม คนซื้อไม่เกี่ยงราคาทำจากไม้ดีๆแล้ว ค่าแรงไม่ว่าจะเรียกเท่าไหร่เขาก็สู้หมดนะครับผมอันนี้ก็เลยเอามาฝาก เอออีกหนึ่งอาชีพก็คือช่างกรงนะครับผม ยิ่งใบฝังมุกฝังอะไรอีกโอ้โหราคา พุ่งกระฉูดนะครับผมเลยเอามาฝากนะเผื่อใครเป็นแนวทางที่จะไปทำอ่าประกอบวิชาชีพได้นะครับผมผมก็มาสรุปให้เป็นแนวทาง ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะและสามารถนำเอาไปใช้ได้นะครับผม เอออันแรกที่บอกปลูกกล้วยนี้ง่ายๆเลยนะครับผมแค่เพื่อนๆหาพันธุ์กล้วยนะ เอออันที่สองนี่ก็คือ ช่างกรงนะครับผม อืมสามารถทำได้ทุกอย่าง และต่อมาอย่างสามนี่นะอย่างสามนี่คือเห็นได้ชัดตั้งแต่เขายังไม่ปลดล็อกแล้วก็เต็มนะครับผมแต่ยิ่งปลดล็อกนกกรงหัวจุกคนเลี้ยงเลี้ยงเยอะ อาหารก็ขายได้เยอะนะครับผม ก็เลยบอกไปเลยนะครับผมก็คืออาชีพขายอาหารสัตว์ขายอาหาร เมล็ดนกอ่าอาหารเมล็ดนกกรงนี่เลยครับผม ผมก็ถือว่าเป็นอ่าอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่จะสร้างรายได้ สร้าง เอ่อรายได้เข้าสู่ครอบครัวเพื่อนๆได้อย่างไม่ยากเลยนะครับผมยิ่งปลดล็อกยิ่งมีคนมาเลี้ยงนะครับผม เมื่อก่อนมันยังมีการ จับ ผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาตนกกรงหัวจุกนะครับผมแต่หลังจากนี้ก็จับไม่ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเขาปลดล็อกแล้วนะ เออแล้วก็มีในช่องทางทีวีเขาก็ออกแล้วนะครับผมว่านกกรงหัวจุกจะ ปลดล็อกแน่นอนแล้วนะที่สงขลาก็ได้บอกไปแล้วนะครับผมสงขลายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ที่อำเภอ หาดใหญ่นะครับผม อ่าก็รอลุ้นกันได้นะครับผมไม่ต้องลุ้นเลยปลดแล้วนะ อ่าและมาต่อนะครับผมอาชีพที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ให้เพื่อนๆได้ อ่าหลังจากปลดล็อกนกกรงหัวจุก และมาอีกหนึ่งอาชีพนะครับผมที่ผมบอกเพื่อนๆตลอด อ่าก็คืออาชีพชำนกกรงหัวจุก ชำยังไงเหมือนเพื่อนๆชำมาหลายๆตัวจะไม่เป็นสิบยี่สิบมันจะมีตัวเก่งผุดขึ้นมาสองสามตัวไอ้สองสามตัวนี้เราสามารถขายได้ราคาได้นะครับผมอ่ามีราคาสร้างกำไรให้กับเราได้นะครับผม อ่าชำนี่เป็นยังไงใช่ไหมชำก็เปรียบเสมือนเรา เปรียบเสมือนนักฟุตบอลก็คืออ่าเราทำอะคาเดมี่เด็กนักฟุตบอลไว้ ส่งดาวรุ่งเพื่อออกไป ขายไปยังทีมอื่นนะพูดง่ายๆเราจะได้ตังจากค่าตัว นักเตะอะไรเหล่านี้นะเราก็ซื้อมาชำแล้วก็ดูความสามารถของแต่ละตัวนักเตะว่ามีความสามารถประมาณไหนนะ อ่าและการชำนกนี่เพื่อนๆจะได้เห็นอ่าหลายๆอย่างนะเพื่อนๆจะได้สังเกตพฤติกรรมของนกตั้งแต่เริ่มแรก จนระยะ นกสู้ดีนกคึกดีนกคึกจัดนะครับผมอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ใช้ประสบการณ์สักหน่อยนะแต่ว่ามีมูลค่าที่สูงนะครับผมยิ่งถ้านกตัวไหนไปร้องเสียงทองเพื่อนๆคัดออกมาขายเสียงทอง อ่าร้องแม่บทเพื่อนๆออกมาขายร้อง แยกมาขายร้องแม่บทแยกมาขายร้องลากหวายนะครับผม เออเพื่อนๆซื้อมาตัวไม่กี่บาทแต่ว่าถ้าเราก็ติดลากหวายมันก็มีราคาหลายพันนะครับผมอันนี้เพื่อนๆก็จะได้ราคาจากตรงนี้นะแต่ถ้าเราชำเราชำเป็นหลักนะครับผม เราชำไว้หานกตัวที่ร้องเร็วๆเก่งๆนะครับผมก็จะมี นักแข่งเข้ามาซื้อนะครับผมเนื่องจาก นกกรงหัวจุกนะเขาจะค้นคว้าหาดาวตลอดนะครับผมหาตัวที่ร้องเร็วร้องเก่งเราถ่ายคลิปอัดลงไปนะอาจจะมี เข้าตาเซียนบางท่านนะครับผมแล้วมาซื้อนกท่านในราคาที่ได้เม็ดเงินเหล่านี้ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับผมที่สามารถ เพื่อนๆสามารถทำได้เลยนะครับผมเพราะว่าปกติตอนไม่ปลดล็อกเขาก็ทำนะแต่มันเสี่ยงนะยิ่งยิ่งเลี้ยงนกกรงหัวจุกเยอะนะครับผมยิ่งโดนตำรวจจับเยอะข้อหาก็ยิ่งรุนแรงทวีคูณขึ้นนะครับผม ไม่ว่าเลี้ยงกี่ตัวก็ผิดแต่ยิ่งหลายตัวก็ยิ่งหนักนะครับผมมันเข้าข่ายค้านะครับผม เอออันนี้ก็ได้เอาอาชีพมาฝากเพื่อนๆนะครับผมหลังจาก อ่าเขาได้แถลงการแล้วว่าจับปลดล็อกนกกรงหัวจุกแน่นอนแล้วนะครับผมก็ได้เอามาฝาก สามารถนำประยุกต์เอาไปใช้กันได้เลยนะครับผมเอ่อ ก็ผมก็อยากให้เพื่อนๆได้อ่าประโยชน์จากการปลดล็อกนกกรงหัวจุกเหมือนกันนะในจุดนี้นะครับผมนกกรงหัวจุกที่ เพื่อนๆเลี้ยงอยู่จะได้ไม่ต้องกลัวกันแล้วนะเออก็ปลดล็อกแล้ว และได้อาชีพด้วย เลี้ยงอะไรที่มีความสุข เลี้ยงมันสามารถสร้างอาชีพให้กับเราได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม อ่าและก็ย้ำนะครับผมการเลี้ยงนกกรงหัวจุกก็ดูแลเอาใจใส่ให้ดีทำความสะอาดนะ สำหรับคลิปนี้ผมมา เออ ผมมาทำคอนเทนต์นะครับผมเกี่ยวกับอาชีพนกกรงหัวจุกหลังจากปลดล็อกเออก็ลองเอาไปทำกันดูนะใครที่หาหาอยู่ ช่างฝีมือฝีมือกรงก็มีราคานะครับผม อ่ะและสำหรับคลิป หลังอาชีพหลังปลดล็อกนกกรงหัวจุกก็ได้จบสิ้นเพียงเท่านี้นะสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับผม อ่ะสวัสดีครับ